โรงงานอุตสาหกรรมในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับตอนนี้ทุ่มงบกว่า 20 ล้านบาท เพื่อที่จะก่อสร้างโรงพยาบาลสนามขนาด 207 เตียง พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ครบครันมากที่สุด ดร.สมชัยไทยสงวนวรกุล ประธานกรรมการบริษัท SNC Former จำกัดมหาชน ส่งมอบโรงพยาบาลสนาม SNC ขนาด 207 เตียง ให้กับทางโรงพยาบาลนิคมพัฒนา หลังจากมีการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์พร้อมเปิดใช้อย่างเป็นทางการ โดยมีนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับได้ร่วมรับมอบและก็เข้าเยี่ยมชม ทั้งนี้นะครับทางโรงพยาบาลสนาม SNC ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลนิคมพัฒนาตำบลพนัสนิคมอำเภอนิคมพัฒนา ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนการก่อสร้างโดยบริษัท SNC Former จำกัดมหาชนประมาณ 20 ล้านบาท แล้วก็ใช้ระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยประมาณ 60 วันกระทั่งแล้วเสร็จครับเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดพื้นที่ 2,000 ตารางเมตร สามารถรองรับผู้เข้ารับการรักษาได้ 207 เตียง พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีโซนผู้ป่วยสีเขียวสำหรับผู้ชายเนี่ย 99 เตียง แล้วก็แบ่งเป็นของผู้หญิง 99 เตียง มีห้องผู้ป่วยสีเหลืองอีก 9 เตียงครับ แล้วก็ยังมีเครื่องผลิตออกซิเจนประจำทุกเตียง แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด 24,000 BTU อีก 2 เครื่องภายในอาคาร รวมทั้งมีห้องเอ็กซเรย์ห้องอาบน้ำห้องน้ำทั้งโซนชายและก็หญิงนะครับ แล้วก็สำหรับผู้พิการก็มีการติดตั้งกล้อง CCTV ภายในอาคารอีก 10 จุด แล้วก็ติดตั้งกล้อง CCTV ภายนอกอาคารอีก 6 จุดด้วยกันนะครับ